สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่บริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2546 เป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศักดาชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กร มีดร.สิทธิพล พหลทัพ ดร.อาทิตย์ ธำรงชัยชนะ และนายเทิดทูน วรวลัย เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีกลุ่มงานตามโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มกฎหมายและคดี กลุ่มนิเทศติดตามและการประเมินผลการจัดการศึกษา และหน่วยตรวจสอบภายใน มีการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ผ่านทางระบบสหวิทยาเขตจำนวน 11 สหวิทยาเขต ขับเคลื่อนองค์กรภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นองค์กรชั้นนำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้วัฒนธรรมองค์กร บริหารดี มีมาตรฐาน ผสานไอที วิถีคุณภาพ มีการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม เสี่ยว สมาร์ทโมเดล เป็นกรอบแนวคิดในการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยคำว่าเสี่ยว เป็นภาษาอีสานหมายถึง เพื่อนรัก เกลอ เพื่อนแท้ มิตรแท้ ซึ่งเป็นรากเหง้าวัฒนธรรมสู่ความเป็นมาตรฐานสากล สมาร์ท มีความเป็นผู้ดี มีความรู้ ภูมิฐาน สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมยุคใหม่ได้ มีองค์ประกอบหลัก 9 องค์ประกอบคือ เสี่ยว S Sufficient Economy Philosophy ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง I Involvement การมีส่วนร่วม A Achievement การมุ่งผลสัมฤทธิ์ O Organization Opportunity โอกาสความสำเร็จขององค์การ SMART S Standard มีมาตรฐาน M Moral คู่คุณธรรม A Attainment นำคุณภาพ R Reasoning มีภูมิคุ้มกัน T Technology รู้เท่าทันเทคโนโลยี ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เครือข่ายการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม การขับเคลื่อนที่ทรงพลังทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และโรงเรียนในสังกัด มีผลการดำเนินการเป็นที่น่าภาคภูมิใจในหลาย ๆ ด้าน อาทิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนโคกศรีพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภท โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดมารยาทไทยระดับชาติครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2565 โรงเรียนชุมแพศึกษา โรงเรียนนำร่องโครงการสืบสาน รักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริ ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับประเทศประจำปี 2565 โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภท สถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนหนองเสาเล้าวิทยาคาร ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภท สถานศึกษาขนาดเล็ก ปี 2565 โรงเรียนพล ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ 4 ดาว และผ่านการประเมินภายนอกรอบ 4 ได้ระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐานจากสมศ นางปิยพร สิริปรีชาพันธ์ และนางมนศรีคำแก้ว ครูโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคม กับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2565 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาวนันทการลินทอง โรงเรียนศรีหนองกาววิทยา ได้รับรางวัลนักเรียน รางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2564 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ปี 2565 ทีมหุ่นยนต์โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคม คว้า 3 รางวัลการแข่งขันหุ่นยนต์โอลิมปิกนานาชาติ World Robot League 2022 ณ เมืองโกยาง สาธารณรัฐเกาหลีใต้ นายเคนตะวัฒนาเบ้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนครขอนแก่น ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากการประกวดคลิปดนตรีพื้นบ้าน และคลิปการแสดงพื้นบ้านสี่ภาค รวมศิลป์แผ่นดินสยาม ประเภทการแสดงพื้นบ้านสี่ภาค จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ภาพยนตร์สั้น NKW Studio โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม ได้รับคัดเลือกให้เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2564 เข้ารับพระราชทานรางวัล กลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2564 เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ 20 กันยายน 2565 นอกจากนี้แล้วยังมีผู้บริหาร ครู นักเรียนและโรงเรียนอีกมากมาย ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆ ซึ่งไม่อาจหยิบยกมานำเสนอณที่ตรงนี้ได้ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผลสำเร็จ อันเนื่องมาจากความร่วมมือกันของเสี่ยว ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น และโรงเรียนในสังกัด มีความเป็นผู้ดี มีความรู้ ภูมิฐาน พร้อมจะตอบโจทย์จังหวัดขอนแก่น ในการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ ตามแนวทางการพัฒนาเมืองในการเป็นเมืองอัจฉริยะ หรือขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ต่อไป
หน่วยตรวจสอบภายใน มีบุคลากรในสำนักงานจำนวน 78 คน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 84 โรงเรียน ครู 3,615 คน นักเรียน 58,224 คน มีการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ผ่านทางระบบสหวิทยาเขตจำนวน 11 สหวิทยาเขต ขับเคลื่อนองค์กรภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นองค์กรชั้นนำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้วัฒนธรรมองค์กร บริหารดี มีมาตรฐาน ผสานไอที วิถีคุณภาพ ในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา มีการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมเสี่ยวโมเดล เป็นกรอบแนวคิดในการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยคำว่าเสี่ยว เป็นภาษาอีสานหมายถึง เพื่อนรัก เกลอ เพื่อนแท้ มิตรแท้ ซึ่งเป็นรากเหง้าวัฒนธรรมสู่ความเป็นมาตรฐานสากล มีองค์ประกอบหลัก 4 องค์ประกอบคือ S Sufficient Economy Philosophy ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง I Involvement การมีส่วนร่วม A Achievement การมุ่งผลสัมฤทธิ์ O Organization Opportunity โอกาสความสำเร็จขององค์กร
ตอบ concept 1 2 3 4 5ได้ไหม ขอหาข้อมูลก่อนครับ ไม่กล้าตอบนายทันที
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เครือข่ายการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม การขับเคลื่อนที่ทรงพลัง ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และโรงเรียนในสังกัด มีผลการดำเนินการเป็นที่น่าภาคภูมิใจในหลาย ๆ ด้าน อาทิ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนในสังกัดที่มีผลการทดสอบ โอเน็ต ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน จำนวน 12 คน จากวิชาคณิตศาสตร์ 11 คน และภาษาอังกฤษ 1 คน โครงการเขตสุจริต ผลการประเมินระดับ A อยู่ในลำดับที่ 86 คะแนนที่ได้ 87.67 ผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2563 อยู่ในระดับคุณภาพ เป็นลำดับที่ 12 จาก 42 เขตพื้นที่การศึกษา ผลการประเมิน ผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ
ในนามผอเขตต้องมาจริงจังหน่อยนะครับ
2563 อยู่ในระดับดีมาก ได้รับการคัดเลือกเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีผลการจัดกิจกรรมลูกเสือดีเด่น และรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ประจำปี 2562 นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารสถานศึกษา ครู สถานศึกษา และนักเรียนประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิ โรงเรียนชุมแพศึกษา ได้รับรางวัล โรงเรียนพระราชทานประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน2 สมานสุเมโท ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนหนองเสาเล้าวิทยาคาร ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก นักเรียนรางวัลพระราชทาน เด็กชายภัคนันท์ วัฒนชีวโกศล และนายกันตินันปินใจยศ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ นางสาวศิลินทรา กิติสกล ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนไตรคามวิทยา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาประเทศสิงคโปร์ จัดอบรมโครงการความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา STEM Education ระหว่างสพฐ.ประเทศไทยและประเทศสิงคโปร์ ต่อเนื่องระยะเวลา 3 ปี พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 โดยจัดอบรมทางไกลไปแล้วระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เป็นศูนย์สเต็มศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการ Connect ED มีโรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการจำนวน 11 แห่ง ได้รับคัดเลือกให้เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้ดำเนินการต่อยอดและขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยเสี่ยวโมเดล โดยเพิ่มเติมต่อยอดให้เสี่ยวมีความ smart ยิ่งขึ้น เพื่อให้ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน มีความเป็นผู้นำที่ดี มีความรู้ ภูมิฐาน สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมยุคใหม่ได้ โดย SMART ที่ว่านั้นประกอบด้วย S Standard มีมาตรฐาน M Moral คู่คุณธรรม A Attainment นำคุณภาพ R Listening มีภูมิคุ้มกัน T Technology รู้เท่าทันเทคโนโลยี และตอบโจทย์จุดเน้น 7 จุดเน้นได้แก่ จุดเน้นด้านการประกันคุณภาพ จุดเน้นด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จุดเน้นด้านการให้โอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา จุดเน้นด้านทักษะทางภาษา จุดเน้นด้านทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล จุดเน้นด้านทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ จุดเน้นด้านบริหารจัดการ นอกจากนั้นยังเป็นการตอบโจทย์จังหวัดขอนแก่น ในการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ ตามแนวทางการพัฒนาเมืองของจังหวัดขอนแก่น ในการเป็นเมืองอัจฉริยะ หรือขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ต่อไป
ชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมและการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาค